วันนี้เราจะมาทำสละลอยแก้วกันนะคะเพื่อนๆ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบทานสละแต่ไม่ชอบแกะ เนื่องจากว่าสละมีหนามทำให้ทิ่มมือ ก็จะหลีกเลี่ยงโดยการไม่ทานเลย นี่นะคะ วิธีการแกะสละให้ง่ายๆก็คือ ใช้เข่งขนมจีนเก่าค่ะ มาเขย่า เขย่าหนามออกแบบนี้ ทำให้เราแกะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มาลองดูกันนะคะ หลังจากที่เราเขย่าหนามออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาแกะสละกันเลยนะคะ หนามก็จะไม่โดนมือแล้วนะคะ เพราะว่าหนามหักออกหมดแล้ว นี่เลยค่ะ แล้วก็จะแกะออกจากกัน แล้วก็ดึง ดึงเยื่อขาวๆออก วันนี้เราจะมาทำสละลอยแก้วกันนะคะ อันดับแรกก็ต้องมาดึงออกก่อน แกะสละ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคว้านเม็ดกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เอาเยื่อออกให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ มาค่ะ เรามาทำขั้นตอนคว้านเม็ดสละกันนะคะเพื่อนๆมาค่ะ เรามาทำน้ำเชื่อมกันค่ะเพื่อนๆ ตวงน้ำตาลก่อนนะคะ ของเราวันนี้เราจะทำอยู่ที่สองกิโลครึ่งนะคะ สละสองกิโลน้ำตาลทรายสี่ถ้วยตวงนะคะ น้ำเปล่าอีกแปดถ้วยตวงค่ะเพื่อนๆ น้ำแปดถ้วยตวงนะคะ เกลือป่นสองช้อนชา ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ใส่เม็ดสละลงไปนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ อันนี้อาจจะทำผิดสูตรไปนิดนึง <laughs> ปกติเขาต้องใช้ น้ำต้มกับเม็ดสละ แล้วก็เอามากรอง แล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เราใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ กรองน้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยเมื่อกี้ที่กรองไว้นะคะ มาเทใส่กระทะทองเหลืองของเรานะคะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ใส่สละที่เราแกะฟ้านเม็ดไว้ลงไปนะคะ รอให้เดือดอีกหนึ่งเดือดก็ยกลงได้ค่ะ เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะปิดไฟพักไว้ให้มันอุ่นๆ แล้วค่อยมาตักใส่ภาชนะกันนะคะ เราจะมาบรรจุ สละเรา ลงในถ้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้วยละประมาณ หกเจ็ดลูกเนาะ นี่ทำให้เพื่อนๆชิมนะคะ มาทานไหมคะเพื่อนๆ อร่อยนะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ